มามุงด่วนใครเห็นเรือลำยักษ์แบกสายไฟขดไปขดมาเหมือนพญานาคพันรอบเสาแบบนี้ อย่าเพิ่งรีบเรียกซาเล้งมาเหมาไปขายนะจ๊ะ เพราะนี่คือสายเคเบิลใต้สมุทรรากเหง้าของอินเทอร์เน็ตที่ทำให้เรามี YouTube ดูจนตาแฉะอยู่นี่ไง มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโลกทั้งใบไว้ด้วยกัน จะโทรข้ามโลกหรือวิดีโอคอลหาแฟนฝรั่งก็ต้องพึ่งไอ้เส้นพวกนี้แหละ หนึ่ง ระเบียบจัดยิ่งกว่าแถวทหารด้วยความที่มันหนักอึ้งระดับช้างสารแถมยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตา จะมาวางกองพะเนินเทินทึกแบบสายไฟหน้าปากซอยบ้านเราไม่ได้ เขาต้องค่อยๆบรรจงวางขดเป็นวงกลมในถาดลวดขนาดมหึมาจัดระเบียบให้เนียบเป๊ะเพื่อป้องกันไม่ให้มันตีกันจนเป็นเงื่อนตายหรือรับแรงดึงไม่เท่ากัน ไม่อย่างนั้นตอนปล่อยลงทะเลมีหวังพังพินาศสันตโรแน่นอน สอง ปล่อยลงน้ำไม่ใช่เรื่องกุยกล้วย ถ้าคุณคิดว่าแค่โยนมาลงทะเลแล้วจบบอกเลยว่าคิดผิดคิดใหม่ได้ เพราะตอนที่เรือปล่อยสายลงไปเขาต้องส่งไอ้หนุ่ม robot หรือหุ่นยนต์ใต้น้ำ ROV ดิ่งพสุธาลงไปจัดการงานเนี้ยบที่ก้นบึ้งมหาสมุทรด้วย โดยหุ่นยนต์ตัวนี้จะคอยคุมเครื่องนำทางและจัดวางสายเคเบิลให้เข้าที่เข้าทางเหมือนจับวาง สาม หุ่นยนต์ไถนาใต้สมุทรเพื่อไม่ให้สายเคเบิลโดนปลาฉลามกัดเล่นหรือโดนสมอเรือเกี่ยวจนขาด เขาต้องใช้หุ่นยนต์นักขุดที่หน้าตาเหมือนรถไถนา ลุยไปบนพื้นทรายใต้ทะเลขุดร่องลึกถึง สาม เมตร แล้วค่อยๆวางสายเคเบิลลงไปในร่องนั้นเหมือนปลูกกล้าข้าวเป๊ปเพื่อความมั่นคงถาวรชนิดที่ว่าอยู่ยงคงพันไปอีกนานแสนนาน งานนี้มันคือความซับซ้อนระดับยานอวกาศเพราะต้องสู้กับทั้งแรงดันน้ำมหาศาลและกระแสน้ำที่เชี่ยวยิ่งกว่าน้ำป่าไหลหลาก แต่เพราะวิศวกรและทีมช่างยอมเหนื่อยสู้ตายแบบนี้แหละ เราถึงได้เล่นเน็ตแรงๆส่งสติกเกอร์ไลน์หาเพื่อนได้ในเสี้ยววินาที ถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ยุค ไฟว์ จี ที่แท้ทรู